สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพอกับจ่ากวางนะครับช่วงแรงๆของทุกๆมื้อเนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวกับน้ำนะครับมื้อนี้นะครับที่จ่ากวางมาฝากพี่น้องครับเป็นแกงผักขี้เหล็กครับพี่น้องอยู่ข้างหน้าเลยครับใส่กับกระดูกหมูนะครับซี่โครงมันครับ แกงผักขี้เหล็กนี่พี่น้องเห็นป่ะครับ ไก่ๆพี่น้องกับตำบักแตงครับพี่น้องนี่ตำบักแตง สองอย่างครับพี่น้องครับ ผักกาดขาวกระหล่ำแล้วก็บักเขือ ทิพเข่าหน่อยครับพี่น้องครับมาพี่น้องมา ช่วงแรงๆทุกๆมื้อเนาะพี่น้อง แสบๆน้ำกันกับจ่ากวางพี่น้องครับ สดสดอย่างก่อนสดนี่เนาะครับเนาะ เอา แกงผักขี้เหล็กก่อนครับ บ่ได้กินโดนแล้วครับพี่น้อง อืม ได้ครับพี่น้องได้ครับ เมื่อกี้แดดออกครับพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นตำหมักแตงครับแก้มกัน รอบนี้ที่จูมาน้ำครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องครับอัน ผมเอาใส่กระดูกหมูนะครับกระดูกซี่โครงเพิ่นเนาะ อันนี้ลูกโดดครับ เปื่อยครับ <laughs> ซี่โครงเปื่อยครับ อืม คนมาไกลๆพี่น้อง กะสิเข้ากันอยู่ครับพี่น้องครับก็เป็นแกงผักขี้เหล็กบ้านเฮาเนาะ ครับตำหมักแตงนะครับ เป็นกับข้าวกับน้ำบ้านเฮาก็สิเข้ากันอยู่ครับพี่น้องครับ แดดก็ออกแน่บ่ออกแน่ครับพี่น้องครับ <laughs> งับมาไกลๆพี่น้อง ตกกันเด้งดังเด้งดังครับ <laughs> ขาเพิ่นบ่ซ้ำกันครับพี่น้องครับ ฮ้อนครับมื้อนี้ มื้อนี้ผมได้ทิชชู่มาครับ <laughs> มีแนวเสร็จแล้วครับพี่น้อง <laughs> นั่นแดดที่ออกแล้วครับบัดเนี่ย กับข้าวกับน้ำนะครับที่จ่ากวางเอามาฝากพี่น้องก็สิหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะพี่น้องเนาะเป็นกับข้าวบ้านเฮาแน่ คันมีเวลาเฮ็ดก็ยังแกงผักขี้เหล็กมื้อนี้ครับ มีเวลาเฮ็ดครับ ก็ได้มาเป็นแกงผักขี้เหล็กเนาะครับเนาะคันมื้อใดบ่มีเวลาก็ กับข้าวง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ลูกโดดครับ เอาเอาออกไปก่อน ทรงสิเผ็ดแห้งครับ ถูกดูกับพี่น้องครับ <laughs> คือยังต้มบ่ทันได้เซาขมปานใดครับพี่น้องครับ <laughs> คงสิออกส้มๆอยู่ครับ ยังบ่ได้เซาขมครับพี่น้อง ประมาณนึงครับ น้ำพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับอิ่มแล้วครับพี่น้องครับแกงผักขี้เหล็กนะครับใส่ ซี่โครงหมูนะครับซี่โครงหมูกับตำบักแตงบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องครับช่วงแรงๆของทุกๆมื้อครับเผ็ดเติบครับเมนูได้กับเผ็ดเท่านั้นครับพี่น้องครับ เนาะกะเหลือบ่หลายครับกะสิเบิดแน่ละครับเพราะว่า ผมคือยังผมต้ม ต้มมันผักขี้เหล็กบ่ค่อย นี่ปานใดครับออกขมๆสมๆแน่เนาะพี่น้องเนาะ เนาะแซ่บๆครับพี่น้องครับกับข้าวบ้านเฮาเนาะพี่น้อง นะครับก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับตอนสุดท้ายของคลิป ที่ติดตามรับชมจากผมมาโดยตลอดครับพี่น้องครับมักกะกดไลค์นะครับ ถูกอกถูกใจก็กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจจากกวงโดนๆนะครับพี่น้องครับก็มาพบมาพอกันใหม่นะครับมื้ออื่นนะครับ มื้อนี้พอไหวซ้ำนี้นะครับมื้ออื่นผมจะเอาเมนูอย่างมาฝากพี่น้องครับคลิปนี้พอไหวซ้ำนี้แหละครับพี่น้องขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ